กลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่หายไปเกือบอาทิตย์นะคะ เนื่องจากมีเรื่องราวหลายอย่างหลังจากกลับมาจากจุดเทียนนะคะมี่ก็เดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดนะ เพิ่งมีเวลาใช้คำว่าเพิ่งมีเวลาที่เคลียร์ทุกอย่างแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้มาดูพลังงานกันดีกว่านะคะ วันนี้มีพลังงานอะไรที่อยากจะสื่อสารนะถึงคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ มีพลังงานอะไรดึงดูดให้คุณได้เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ฟังเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ตั้งจิตให้นิ่งนะ คนที่มาเจอคลิปนี้นะ มีเชื่อว่าไม่มีพลังงานความบังเอิญที่คุณได้มาเจอคลิปนี้นะ บางคนอาจจะเลื่อนผ่านก็ได้ บางคนอาจจะ เปิดใจรับฟังนะคะ นี่คือพลังงานของคุณ ขออนุญาตหยิบไพ่มา3ใบก่อนละกันนะคะ ขอให้เป็นพลังงานดีพลังงานบวกครูบาอาจารย์เปิดทางนะคะ โอ้โห ไปรับคำทำนายนะคะ <laughs> พลังงานมหาเศรษฐีขึ้น นะคะ พลังงาน คิงเหรียญราชินีถือไม้นะ แต่มีนะคะไพ่ Devil ขึ้นไพ่ Devil ไม่ใช่ไม่ดีนะคะไพ่ Devil ขึ้นมาครูบาอาจารย์ขึ้นมาเตือนนิดนึงนะคะ ช่วงนี้นะมีเรื่องราวเหตุการณ์สถานการณ์อะไรในบ้านเมืองเราเยอะมาก ซึ่งมันมีทั้งถูกและ ยังหา ข้อเท็จจริงไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มีอยากจะบอกทุกคนนะคะ อยากจะแนะนำทุกคนคือฟังอย่างมีวิจารณญาณ อย่าเพิ่งเชื่อ 100% หรืออย่าเพิ่งตำหนิวิพากษ์วิจารณ์ 100% นะคะ อยู่ในเส้นทางของตัวเอง อยู่ในทางที่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้ขึ้นมา บางคนไปวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องที่มันไม่ได้เกี่ยวกับตัวเองนะมันจะติดกรรมนะไพ่ใบนี้ขึ้นมาไพ่ปีศาจไพ่ไม่ดีอ่ะไพ่สีดำไพ่สีเทาเพราะฉะนั้นช่วงนี้ให้ทุกคนอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องนะอย่าไขว้เขว อยู่ในทาง สวดมนต์ภาวนาแล้วกันนะคะอยู่กับตัวเองกลับมาแบบ มามองตัวเองดีกว่านะคะอย่าไปตัดสินใครนะคะในช่วงนี้นะ พลังงานในเรื่องของการเงินนะคะความสำเร็จทางด้านการเงินความสำเร็จทางด้านวัตถุ นะรับคำทำนายนะคะใครที่มาเจอคลิปนี้นี่พลังงานการเงินขึ้นมาแบบชัดเจนไพ่ที่ดีที่สุดนะคะในเรื่องของการเงินคือไพ่ใบนี้แต่ก็ระวังนะคะในการใช้เงินแบบ ในทางที่ไม่ถูกต้องหรือคุณจะได้รับเงินในทางที่ไม่ถูกต้องอันนี้ก็ให้ระวังด้วยเช่นกันเพราะไพ่ Devil ขึ้นมานะคะ เหมือนกันนะถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็ต้องบอกว่า ในเรื่องของงานธุรกิจเฮงปังนะคะไปได้ดีนะเก่งในเรื่องของงานเก่งในเรื่องของเงินงานเงินเฮงปังแน่นอนแต่ ถ้า Devil ขึ้นมาคู่กันทั้ง3ใบนี่ก็ต้องแนะนำหรือต้องเตือนว่า อะไรที่มันไม่ถูกต้องอะไรที่มันจะได้เงินมาง่ายๆให้คุณระวังอะไรที่งานที่จะมาแบบ รวดเร็วหรือละทางลัดก็ต้องให้คุณระวังอันนี้คำเตือนจากครูบาอาจารย์เพราะฉะนั้นให้อยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องนะคะอย่าเอาอะไรที่มันลัดอย่าเอาอะไรที่มันเร็วแต่เอาอะไรที่มันมั่นคงนะเวลาอธิษฐานจิตขอให้เราแบบเจอทางที่ถูกต้องนะคะเจอถูกที่เขาเรียกนะให้ถูกที่ถูกคนถูกเวลานะเพราะฉะนั้นถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาให้คุณระมัดระวังในช่วงนี้นะในเรื่องของการโดนโกงหลอกลวงการ มีคนเอาถูกเอารัดเอาเปรียบหรือข้อมูลที่มันไม่ถูกต้องข้อมูลเท็จหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นสายที่ถ้าเซนส์ไม่เชื่อว่าทุกคนมีเซนส์อะนะคะอะไรที่มันมาเร็วนะมันไม่ได้ยั่งยืนนะในเรื่องของงานธุรกิจนะคะหรือเรื่องการเงินนะคะเงินที่มาง่ายๆสบายๆมันยากมากนะทุกคนนะถ้าหลักความเป็นจริงนะอันนี้มีให้ระวังเนาะขออีก3ใบว่าท่านอยากจะสื่อสารอะไรนะคะนี่คนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะ ไม่ใช่ความบังเอิญแน่นอนนี่พลังงานครูบาอาจารย์มาเตือนครุของคุณมาเตือนนะคะอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องนะเรื่องเงินเรื่องงานน่ะไม่ต้องรีบเร่งคุณทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดนะคุณเฮงปังอยู่แล้วคุณเก่งอยู่แล้วค่ะพัฒนางานตัวเองน่ะเงินมาอยู่แล้ว เนี่ย สู้เดินไปในเส้นทางที่ถูกต้องนะต้องเป็นคนที่ยืนหยัดต้องเป็นคนที่เด็ดขาดนะคะเนี่ยแต่มี่เชื่อว่าทุกคนน่ะที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะมีพลังงานนี้อยู่แล้วนะพลังงานที่ เป็นคนชัดเจนเป็นคนตรงเป็นคนเด็ดขาดอะไรที่ไม่ใช่ตัดออกนะคะควีนดาบขึ้นมาโหมีแต่ไพ่ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะขอดูอีกนะคะมีอะไรอีก เก่งอยู่แล้วไปต่ออดทนอดทนอยู่ในเส้นทางที่มันถูกต้องและดีงามเดี๋ยวคุณจะได้รับอะไรดีๆนะคะสถานการณ์ตอนนี้น่ะคุณควบคุมให้มันให้ได้นะคะขอไพ่ใบสุดท้ายครูบาอาจารย์อยากจะบอกอะไรอยากจะเตือนอะไรไหมคะอยากจะอวยพรอะไรไหม คุณเก่ง คุณไม่ต้องห่วงเลย เดินทางในเส้นทางที่ถูกต้อง นะคะพลังงานใบนี้ขึ้นมานะอัศวินคนที่มีความอดทนคนที่มีความมุ่งมั่นคนที่มีความพยายามนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องทำนะ ไพ่ใหญ่ ไพ่ใหญ่ ไพ่ใหญ่3ใบ และรองลงมาอีกก็ใหญ่เหมือนกันนะคะ มีให้ระวังในเรื่องของสิ่งที่ไม่ถูกต้องสีเทาสีดำ ในเรื่องการเงินและเรื่องการงานหรือในเรื่องอะไรที่มันไม่ถูกต้องมี่เชื่อว่าทุกคนรู้นะคะรู้ชั่วรู้ผิดอยู่แล้วนะแต่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะ เลือกทางไหนแค่นั้นเองยืนหยัดอดทนนะคะในสิ่งที่ตัวเองกำลังทำความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณ มันกำลังเดินทางไปสู่ความสำเร็จอะนะคะมันเดินทางไปสู่ความสำเร็จความมุ่งมั่นความตั้งใจความขยันความอดทนนะคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะถ้าใครที่ทำนะคะในเรื่องสายของการไลฟ์สดการอัดคลิปสายครีเอเตอร์เอาตัวเองออกมาโชว์ศักยภาพตัวเองทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดส่งพลังงานดีพลังงานบวกออกไปนะคะนี่คือพลังงานของคุณที่จะ ส่งความสำเร็จมาสู่คุณพลังงานใบนี้ก็ยังบ่งบอกถึงใน ใกล้ๆเนี้ยคุณมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางได้เดินทางไกลได้เดินทางนะคะ ได้เดินทางแน่นอนนะ อาจจะไม่ได้วางแผนแต่จำเป็นต้องเดินทางนี่เป็นพลังงานของการเดินทางค่ะนะคนที่มาเจอคลิปนี้น้อมรับพลังงานนะคะนี่คือพลังงานของคุณ ความอดทนความขยันความมุ่งมั่นตั้งใจถามว่าคุณมีเกณฑ์สำเร็จไหมมีเกณฑ์สำเร็จสำเร็จสูงมากด้วยนะคะมีเกณฑ์หมดหนี้ไหมมีค่ะแต่อย่าท้อนะพลังแต่เชื่อว่าคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะเสาหลักนะคะคนเก่งผู้หญิงเก่งนะคะมีความเป็นผู้นำสูงเนี่ยมีความเป็นผู้นำสูงเพราะฉะนั้นคุณอย่าหวั่นไหวกับอะไรที่มันเข้ามากระทบนะช่วงนี้ ให้อยู่ในเส้นทางที่ ถูกต้อง เตือนแค่นี้เลย นอกนั้นนะการเงินการงานธุรกิจอะไรของคุณเดี๋ยวมันเข้าที่เข้าทางมันกระทบเข้าที่เข้าทางเองนะนี่คือคำ คลิปนี้มันอาจจะไม่ได้หวือหวานะคะมันไม่อาจจะไม่ได้หวือหวาแต่มันเป็นข้อความที่มี่บอกเลยว่ามันสำคัญมากๆในช่วงนี้ถ้าใครเชื่อใครเชื่อถ้าใครไม่เชื่อไม่เป็นไรถ้าใครน้อมรับนะคะพลังงานความร่ำรวยมั่งคั่งนะคะความ มั่งคั่งความร่ำรวยการเงินข่าวดีเรื่องการเงินข่าวดีเรื่องสมบัติทางโลกอ่ะง่ายๆเลยเนี่ยสมบัติทางโลกเนี่ยเรื่องงานเรื่องอะไรคุณได้แน่นอนนะคะคุณมีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะมีข่าวดีทางด้านนี้แน่นอนแต่ก็ระวังนะคะทุกอย่างมาก็ ต้อง มีสติในการใช้ชีวิตอะค่ะแค่นั้นเลยนะคะใครที่น้อมรับคำนายแล้ว แชร์ออกไปขอให้สำเร็จสมหวังสมความตั้งใจมุ่งมั่นปรารถนาทุกอย่างนะคะขอให้โชคดีค่ะ